อะไรนะกรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครองวัดวังงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทย อันนี้คือคำขวัญของกรุงเทพปกครองเนี่ยมีอยู่สองนัยยะหนึ่งปกป้องสอง ปกป้องบวกคุ้มครอง แต่เท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้สังเกตดูไหมไม่ใช่ปกป้องบวกคุ้มครองแต่มันคือปกปิดบวกครอบครอง เท่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะปกปิด ปกปิดข้อมูลข่าวสารบางทีเต้าข่าวบางทีสร้างเรื่องดึงดึงประเด็นไปสู่ความสนใจในเรื่องอื่นเพื่อที่จะทำในสิ่งที่เนี่ยอย่างพยายามกู้เงินแล้วก็พยายามนำข่าวเรื่องนิรโทษกรรมปรองดองอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาล่อให้คนสนใจไปสู่อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นวิธีการปกป้องและคุ้มครองเนี่ยเป็นวิธีการของธรรม อำนาจที่ดีเนี่ยไม่ใช่อำนาจเป็นธรรมแต่คือธรรมเป็นอำนาจอย่างในหลวงของเราเนี่ยพระองค์มีธรรมเป็นอำนาจ ไม่ใช่มีอำนาจเป็นธรรมแต่ทุกวันนี้พยายามที่จะใช้อำนาจเป็นธรรมเป็นความถูกต้องฉันมีอำนาจสักอย่างท่านทั้งหลาย รัฐบาลยุคปัจจุบันเนี่ยไปทำลายระบบราชการเมื่อกี้นี้ ผู้อาวุโส อาจารย์อู๊ด ทหาร นั่นแหละพลเอกกิติศักดิ์มากระซิบให้เรามาฟัง บอกว่ารองประรองปลัดกทมเนี่ยมันโยกไปสู่การเป็นปลัดกระทรวงแรงงานปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ย โยกไปเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรม อธิบดีกรมตำรวจเนี่ย โยกไปส สมช สมชเพื่อจะให้ ญาติสนิทของตนเองไปเป็นอธิบดี ยิ่งไปกว่านั้นก็คือจากสมชเนี่ยเห็นสงบเสงี่ยมดีตำรวจนะเอาไปเป็นรัฐมนตรีเอาไปเป็นปลัดกระทรวงคมนาคม ด้วยเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับ สองจุดสอง แสนล้าน อธิบดีส่งเสริมการส่งออกเนี่ยไปเป็นปลัดกระทรวงเกษตร ถามว่าการทำลายระบบราชการดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยคือการแบ่งแยกและปกครองทำให้เกิดความอ่อนแอจะได้อยู่ในคอนโทรลได้ง่ายใช่หรือไม่ แล้วคนเราทุกวันนี้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการ ยี่สิบ กระทรวง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กรมเนี่ยล้มเหลวอ่อนแอแบเบาเปราะบางเพราะเหตุว่าเกิดจากการแบ่งแยกและปกครองกลายเป็นว่าทุกวันนี้พยายามที่จะวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งพูดก็พูดเถอะอย่าว่าแต่ในทางการเมืองเลยแม้แต่ในทางพระสงฆ์องค์เจ้ายังมีการซื้อตำแหน่งล่าสุดได้ยินข่าวไหมสมเด็จวัดเทพศิรินทร์นะนะแต่งตั้งลูกชาย คุณทักษิณเนี่ยนะไปเป็นพระครูปลัดพระครูปลัดพายัพเยินนะนะพายับเยินนะ จะโอ้ โอ้กลายเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากเลยทีเดียวอะแล้วก็มีข่าวว่าจะมาเทศที่ สวนอัมพรกับพระพยอมกัลยาโน วันก่อนพระพยอมนั่งคุยกับอาตมาในรถแหมถ้ามาเทศคู่กับผมเนี่ยผมแย่เลยทีเดียวนะอะไรทำนองนี้เป็นต้น พระนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกกับท่านทั้งหลายว่าเงินเนี่ยนะ พระสงฆ์องค์เจ้าปัจจุบันนี้ก็ยังหิวเงินแล้วก็หาเงินใครก็ได้ขอให้มีเงินนะเนี่ยเป็นเศรษฐีนี่ขี้หอมหมด เป็นเศรษฐีขี้หอมหมดทุกวันนี้พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิชักน้อยลงแล้วแต่วัดต่างๆอาตมาได้ยินแต่พุทธังเอาสตังค์ใส่ตู้ธัมมังเอาสตังค์ใส่ตู้สังฆังเอาสตังค์ใส่ตู้ แล้วก็แหล่จังเลยนะเทศสอนให้ญาติโยมเป็นพระเวสสันดรส่วนอาตมาขอเป็นชูชก อะไรทำนองนี้เป็นต้นมันเกิดจากอะไร เกิดจากทุนนิยม เกิดจากเนี่ย ทุกวันนี้อะไรรู้ไหม จังหวัดที่อาตมาเกิดเนี่ยมีพระครูรูปหนึ่งเอาเงินไปซื้อตำแหน่งเจ้าคุณยี่สิบล้านไม่ได้ เติมอีกสิบสามล้านเออได้เป็นเจ้าคุณ อันนี้จังหวัดบ้านเกิดอาตมานะ ได้เป็นเจ้าคุณที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเจ้าคุณชั้นราช เจ้าคุณชั้นเทพอยากจะขึ้นเป็นเจ้าคุณชั้นธรรมเอาไปซื้อยี่สิบล้านไม่ได้ ไม่ได้ ไปไปได้ที่จังหวัดอื่นจะจ่ายมากกว่าหรือเปล่าไม่แน่ชัดนะทุกวันนี้ถ้าเจอเจ้าคุณเนี่ยเรามาเรามัดระวังอย่ายกมือไหว้โดยง่ายๆนะจะเสียมือ มีพระรูปหนึ่งพูดว่าตอนนี้ไม่เป็นเจ้าคุณเลยก็เป็นพระแต่พอเป็นเจ้าคุณขึ้นมาแล้วเป็นหมา อะไรทำนองนี้เป็นต้นอันนี้พระพูดนะอาตมาพระองค์อื่นพูดอาตมาไม่ได้พูดนะนำมาพูดต่อ มันทำลายในกระทั่งศาสนา ทำลายในกระทั่งศาสนาเข้าสู่วัดวาอารามมาเนี่ยเนี่ยไปเสกพระพุทธเจ้าน้อยขึ้นมา อาตมาไม่เคยได้ยินว่ามีพระพุทธเจ้าน้อย มีแต่พระพุทธเจ้าอยู่องค์เดียวหลังตรัสรู้แล้วอายุสามสิบห้าพรรษาเป็นพระพุทธเจ้า ตอนนี้ทันทีที่เป็นเบบี้แบบอกเกิดขึ้นมาไปเรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้าน้อยแล้วก็พยายามที่จะเนี่ยถ้าใครเช่าองค์ละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะได้พระพุทธเจ้าน้อยองค์นี้พร้อมกับสลักชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆนานา มันกลายเป็นเรื่องของการหาเงินงมงายและจะนำไปสู่ความเสียหายมากมายเนี่ยถ้าจะพูดก็พูดเถอะเราน่าจะอายสมเด็จพระสันตะปาปา องค์ปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเนี่ยแต่งตั้งมาแล้ว สมเด็จพระสันตะปาปาหรือโป๊ปฟรานซิส โป๊ปองค์นี้เนี่ยนะจะอย่างไรก็ตามเป็นโป๊ปที่ใช้ชื่อว่าฟรานซิสนี่หมายความว่าท่านศรัทธานักบุญฟรานเชสโกแห่งอัสซิซีอาตมาเคยไปที่อิตาลีแล้วก็ไปเยี่ยมวิหารนักบุญฟรานเชสโกแห่งอัสซิซีท่านสมาทานความยากจนเป็นสรณะ ปรากฏว่าโป๊ปเองเนี่ยนั่งรถเมล์นะนั่งรถประจำทางนะแทนที่จะนั่งรถประจำตำแหน่งเนี่ยพอได้รับการเลือกเป็นโป๊ปจากพระคณพระคาร์ดินัลแล้วเนี่ยไปสู่ที่พักท่านนั่งรถเมล์ไปกับพระคาร์ดินัลนะนะแล้วก็ไปจ่ายค่าโรงแรมเองนะนะดูแลตนเองเพราะนั้นจึงไม่แปลกแต่ประการใดเมื่อกี้โยมถามอาตมาว่าท่านอาจารย์ท่านเดินทางมาอย่างไร อาตมาเดินทางมาแบบโป๊ป <laughs> เดินทางเดินทางมาแบบโป๊ปนั่งรถเมล์มาเป็นอะไรไปแล้ววันนั้นมาเทศที่เนี่ยอนุสรณ์สถานเยาวชนไอ้ขอโทษวีวีรชนแห่งแห่งนี้เทศจบคนช่วยงานอาจารย์วุฒิวุฒิพงศ์เอาสตังค์ใส่ซองให้ สามพัน บาท สามพัน บาทอาตมาบอกว่าเอาเถอะ ถวายอาตมาก็รับแต่อาตมาขอทำบุญต่อได้ไหม คือขอให้สถาบันศาสตวัตเนี่ย สามพัน บาทคือหมายความว่าที่โยมให้อาตมา สามพัน บาทอาตมาขอทำบุญให้ศาสวัต สามพัน บาทอะไรทำนองนี้เป็นต้น เพราะนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกกับท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ว่าเงินเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบของชีวิตหรอกบางทีบางครั้งทำให้โง่ด้วยซ้ำไป มีเงินมากโอกาสที่จะโง่เนี่ยมากเพราะนั้นถ้าเราทำด้วยสติทำด้วยปัญญาเนี่ยพระองค์ทรงถูกโจทย์ขานด้วยการใช้ชีวิตเรียบง่ายและมีพระอารมณ์ขันพระองค์ทรงเลือกประทับรถกลับสู่โรงแรมกับเหล่าคาร์ดินัลโดยปฏิเสธประทับรถยนต์ประจำตำแหน่งและทรงจ่ายค่าที่พักเองด้วยอันนี้เป็นคำเปิดเผยของโฆษกวาติกันคุณพ่อเฟเดริโก ลอมบาร์ดีทรงเตือนพระคริสตจักรเสี่ยงที่จะกลายเป็นองค์กรการกุศลที่ไร้รากฐานทางจิตวิญญาณโอ้โห ป๊อปองค์ปัจจุบันนะ ทรงเตือนคริสตจักรเสี่ยงที่จะกลายเป็นองค์กรการกุศลที่ไร้รากฐานทางจิตวิญญาณสิ่งที่จะเกิดตามมาก็จะคล้ายกับเด็กเล่นก่อปราสาททรายสุดท้ายปราสาททั้งหลังก็จะพังลงป๊อป เนี่ยเป็นไง โยมไม่ต้องแปลกใจนะทำไมพระนักบวชพุทธจึงเอาคำของโป๊ปมา คำของใครก็ได้จะเป็นมุสลิมอาตมาก็ก็เอามาได้ถ้าดีนะ คริสต์ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ประการใดเพราะว่าความดีงามเนี่ยไม่ได้อยู่กับศาสนา ความดีงามไม่ได้อยู่กับศาสนาความดีงามเป็นสัจจะออกมาจากปากใครก็ดีทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกกับพวกเราว่าในโอกาสอันใกล้นี้เนี่ยล่าสุดที่ปักใต้ พันตำรวจโทจักริดวงพรหมเมธ รองผู้กำกับรือสอชุมแพเนี่ยตายนะพร้อมกับลูกน้องรวมทั้งหมดสามศพ สามศพ ปรากฏว่า การแก้ไขปัญหาแบบ แบบคลำมานะพยายามที่จะไป เจรจาโดยที่ยังไม่รู้จริงๆใครเป็นศัตรูของตนเองนะแต่ก็พยายามที่จะไปเจรจาเป็นพวกอะไรนะคนเป็นพวกคนโง่แต่ขยันนะ เขาจึงบอกว่าคนไทยจะสูญพันธุ์เพราะความขยันของคนโง่อะไรทำนองนี้เป็นต้น เขาบอกว่าถ้าคนขยันแล้วโง่เนี่ยให้เอาไปห่างๆอย่าเอามาใกล้เพราะว่าความขยันเนี่ยจะเป็นอันตรายมากกว่าที่จะเป็นเป็นประโยชน์โดยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะขอสรุปประเด็นนี้แล้วก็เชิญชวนพวกเรานะที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ว่าการดำเนินชีวิตไปสู่การสร้างสรรค์ล้างบางการเมืองยกเครื่องประเทศไทยเนี่ย อาตมาคิดว่าควรจะต้องทำ แม้จะเล็กๆน้อยๆก็ทำไป เพื่อที่จะต้องจุดประกายความคิดแล้วคนที่มาเนี่ยก็คือคนที่พร้อมที่จะเปลืองตัวเนี่ยคนถามอาตมาว่าท่านจันทร์ มาที่นี่เนี่ยท่านเปลืองตัวนะ ถ้าไม่เปลืองตัวอาตมาจะหมดตัวได้อย่างไรเพราะอาตมาต้องการจะหมดตัวนะคือหมดอัตตาตัวตนนะ คืออะไรที่เป็นคุณงามความดีเราอาจจะเปลืองบ้างเราอาจจะ สูญเสียอะไรต่ออะไรบ้างแต่คิดว่าเราคงจะต้องมาสูญเสียเฉลี่ยเสีย เฉลี่ยความฉลาดในขณะเดียวกันก็ยอมรับความเปลืองตัวเนี่ยเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเจริญไปข้างหน้าโดยประการต่างๆเพราะฉะนั้นโอกาสสุดท้ายนี้อาตมาอยากจะขอให้พวกเราเมื่อกี้ฟังท่านผู้หนึ่งพูดอาตมาเห็นว่าคำพูดนี้ดี ขอให้การรวมตัวกันของพี่น้องเนี่ยจงห่างไกลจากเรื่องธุรกิจ ไม่เช่นนั้นการรวมตัวกันการรวมกลุ่มกันจะกลายเป็นธุรกิจจัดหามวลชนเพื่อตนเอง ธุรกิจการจัดหามวลชนเพื่อตนเอง มีเหมือนกันนะ พวกเราก็เป็นที่รู้ที่ทราบกันเป็นอย่างดีสุดท้าย อาตมาอยากจะจบด้วย บทกวี บทกวีนี้เป็นบทกวีที่ต้องการให้พวกเราเกิดกำลังใจในการมองมุม ที่แม้จะเหลือเพียงเล็กน้อยแต่เราก็สามารถมีในตาอย่างเหี่ยวและมีหัวใจอย่างสิงโต จงมีในตาอย่างเหี่ยวและจงมีหัวใจแบบสิงโต คือมองไกล และใจกล้า บทกวีที่กำลังจะนำเสนอนี้เป็นบทกวีซีไรต์ของ ของไพวรินทร์ขาวงามกวีซีไรต์นำเสนอโดยอาตมากวีไร้สี มนต์กล่อมเมือง เป็นกำลังใจนะและพวกเราจะรู้ว่ากำลังใจนี้เป็นอย่างไร บรรยากาศเหมาะสมมาก ยามค่ำคืนกลางกรุงเทพมหานครบทกวีมีอยู่ว่า ดาวสวยเหนือเมืองเรืองแสง บรรเจิดจะแรงแต่งโคมนครรัตติกาล แม่น้ำกลางเมืองฉ่ำวาน ไหลท่องลางทานสะท้อนแสงดาววาวาม พันไม้กลางเมืองเขียวงามร่าเริงกิ่งยามสายใบระบำตามลม ลมเมืองผ่านเมืองโชยชม ตึกรามอุดมรื่นรมสายลมเสรี โอ้เมืองค่ำคืนนี้มี มนแสงเสียงสีธรรมชาติฉลองชัยแด่คน คนเมืองผู้เรืองฤทธิรนเยี่ยมปัญญากลไต่รุ้งอารยะสวรรค์สวัย เผ่าพันธุ์มนุษยชาติผู้ไกลเกริกจักรวาลไปครองชัยเหนือมิตรทั้งมวล คืนนี้มิตรธรรมชาติชวนรำลึกนึกหวนมิตรภาพลึกล้ำดำรง มิตรดาวแม้หนาวยังคงไว้เจตจำนงโปรยแสงแบ่งพื้นพระสุนทรา มิตรน้ำแม้ช้ำวิญญายังไว้หยาดมาซึมซาบอาบกินยินดี มิตรไม้แม้เหลือน้อยมี ยังไว้ไมตรีสีเขียวร่มเงากิ่งงาม มิตรลมนั้นเล่าเฝ้าตามพัดอยู่ทุกยามไม่ถามไม่ท้อมนทินเพื่อมิตรคนในแดนดินทำมาหากินรู้สึกนึกฝันนานา ฟังสิเสียงปวงดาริกาเสียงสายธาราเสียงนกเสียงไม้เสียงลม ลืมสิ้นเสียงเมืองระงมลืมกลิ่นโสมมแห่งมนภาวะสามาน หวังมิตรชาวเมืองชื่นบาน สักหนึ่งรัตติกาลพรุ่งนี้อาจไม่มีแล้วหวังมิตรชาวเมืองชื่นบานสักหนึ่งรัตติกาลพรุ่งนี้อาจไม่มีแล้ว